การเมียนมานะคะได้ส่งตัว 2 ผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญที่หลบหนีหมายจับของไทยจากทางการเมียนมาข้ามด่านพรมแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายมาดำเนินคดีในไทย ที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือหรือนบยส 35 ร่วมกับนายโส รัตน์จอมดวงผู้แทนสำนักงานปปส.และเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายร่วมรับตัวนายวุฒิพงษ์หจิผู้ต้องหาหมายจับของศาลจังหวัดตรังในข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่ายยาเสพติดและนายณัฐนันท์หรือน้อยชุ่มเย็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสุโขทัยในข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่ายยาเสพติดจากเจ้าหน้าที่ของทางการเมียนมาเพื่อมาดำเนินคดีในประเทศไทยโดยทั้งสองคนถูกทางการเมียนมาจับกุมได้ในคดีหลบหนีเข้าเมืองและพบว่านายวุฒิพงศ์มีหมายจับ 8 คดี
ทั้งนี้นะครับผู้ต้องหาทั้งสองคนอยู่ในรายชื่อเป้าหมายบุคคลตามหมายจับตามโครงการประกาศสืบจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญตามหมายจับประจำปี 2567 จำนวน 193 เป้าหมายของสำนักงานปปส.ซึ่งจากการตรวจสอบรายชื่อผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญที่มีหมายจับของศาลไทยพบว่าส่วนหนึ่งได้หลบหนีหมายจับไปยังประเทศเพื่อนบ้านบางรายก็ยังคงติดต่อสั่งการค้ายาเสพติดอยู่นะครับ